อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูวักกะรีมาอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันนะคะ เรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำการหารนะคะที่เหลือเศษนะคะ หรือว่าการหารไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ โดยนะคะเราจะสามารถนะคะหาผลหารได้อย่างไร และมันไม่ลงตัวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องตัวไม่ทราบค่านะคะ ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะที่ไม่ลงตัวนะคะ โดยคุณครูนะคะก็มีโจทย์นะคะมาให้นักเรียนก็คือ นะคะอัสมามีเค้ก13 ชิ้นนะคะ แบ่งให้เพื่อน 4 คนนะคะ จะได้คนละกี่ชิ้นนะคะ และจะเหลือนะคะกี่ชิ้นนะคะ โดยอัสมาจะต้องแบ่งเค้กให้เพื่อนเท่าๆกันเลยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ คุณครูมีคัพเค้กนะคะ ไม่ใช่คุณครูสิ ต้องเป็นอัสมาใช่ไหมคะ อัสมามีคัพเค้กนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าอัสมานะคะ จะแบ่งให้เพื่อนได้อย่างไรบ้างค่ะ โดยนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนดูวิธีการ ที่เรานะคะจะแบ่งนะคะคัพเค้กโดยใช้รูปภาพก่อนนะคะ โดยเราก็จะมีเพื่อนให้อัสมาทั้งหมด 4 คนใช่ไหมคะนักเรียนแบ่งให้เพื่อนนะคะ คนละเท่าๆกันเริ่มจากคนละ 1 ชิ้นก่อนนะคะไปค่ะ คนแรกได้ไปแล้วนะคะ คนที่ 2 ได้แล้ว คนที่ 3 ได้แล้วนะคะ คนที่ 4 ได้แล้ว ตอนนี้นะคะทุกคนมีเค้กคนละ 1 ชิ้นแล้วนะคะ แล้วเราอัสมาเนี่ยยังเหลือเค้กอีกเยอะมากเลยใช่ไหมคะนักเรียนต่อมานะคะ อัสมาจะเริ่มแบ่งเค้กนะคะ ชิ้นที่ 2 ให้กับเพื่อนๆนะคะไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆของอัสมานะคะ ได้เค้กกันไปคนละ 2 ชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปอัสมาก็จะแบ่งให้เพื่อนอีกค่ะ เพราะว่ายังเหลือเค้กอยู่ใช่ไหมคะ อัสมาก็แบ่งเค้กนะคะให้เพื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนได้เค้กกันไปคนละ 3 ชิ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอัสมานะคะเหลือเค้กอีก 1 ชิ้นนะคะ ซึ่งอัสมาไม่สามารถแบ่งให้เพื่อนๆได้แล้ว เพราะว่าถ้าแบ่งเนี่ยเพื่อนๆจะได้เค้กไม่เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะเค้กที่เหลือ 1 ชิ้นนะคะอัสมาจะต้องกินเองนะคะ นี่นะคะคือวิธีการนะคะ แบ่งนะคะหรือว่าวิธีการหารนะคะ โดยใช้รูปภาพเนาะอันนี้คือการแบ่งนะคะจำนวนที่เท่าๆกันนะคะ โดยใช้รูปภาพต่อไปนะคะ เราจะไปดูนะคะ วิธีการหารนะคะ หรือว่าการหานะคะผลลัพธ์นะคะว่าเอ๊ะเราจะได้กี่ชิ้นนะคะ จะได้คนละกี่ชิ้นนะคะ และจะเหลือกี่ชิ้นนะคะ โดยใช้วิธีการหารยาวและวิธีการหารสั้นค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ โดยนะคะคุณครูจะให้นะคะนักเรียนดูนะคะ การทำนะคะไม่ใช่ โดยคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ดูวิธีการหารนะคะ ทั้งแบบหารยาวนะคะ และหารสั้นโดยเริ่มหาผลหารนะคะ แบบหารยาวก่อนนะคะ นักเรียน โดยจากโจทย์เมื่อสักครู่นี้นะคะอัสมามีเค้กทั้งหมด 13 ชิ้นใช่ไหมคะนักเรียนเราก็จะเขียนเลข 13 กันไปก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เครื่องหมายหารยาวค่ะนักเรียน และนะคะอย่าลืมเติมตัวเลขนะคะ ที่เราจะต้องมาหารใช่ไหมคะ คือเราจะแบ่งให้เพื่อนทั้งหมด 4 คนนะคะ เราจะเขียนเลข 4 ไปข้างหน้าค่ะ ต่อไปนะคะเราจะหาผลหารนะคะ ซึ่ง 4 นะคะซึ่ง 1 นะคะ หาร 4 ไม่ได้ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ 1 จึงต้องมารวมกับ 3 นะคะ กลายเป็น 13 นะคะ 13 หาร 4 เหลือเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้วิธีการนะคะ โดยเราจะใช้นะคะ สูตรคูณแม่ 4 นะคะ คูณไปจนกระทั่งนะคะ มีค่าเท่ากับนะคะ หรือว่าใกล้เคียงกับ 13 มากที่สุดค่ะ มาลองพร้อมกันค่ะ 4 คูณ 1 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 4 คูณ 3 ได้ 12 นะคะ เกินหรือยังคะนักเรียนยังไม่เกินนะคะ ต่อไปค่ะ 4 คูณ 4 ได้ 16 นะคะ 16 เกินหรือยังคะนักเรียน เกินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องขยับนะคะ มาที่สูตรคูณ มาที่ 4 คูณ 3 นะคะ ได้ 12 นะคะ โดยเรานะคะจะเขียนนะคะ เราจะเขียนผลคูณเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เราก็จะเขียนไปก่อนเลยว่า 4 คูณ 3 ใส่เลข 3 ไว้ด้านบนนะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียนได้ 12 นะคะนำ 13 มาลบกับ 12 เลยนะคะ 13 ลบ 12 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ 1 นะคะ เหลือ 1 นะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ วิธีการทำให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าเหลือเศษ 1 ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปเราจะมาทำวิธีการหารสั้นนะคะ วิธีการหารสั้นนะคะทำง่ายๆนะคะ โดยการเขียนเลข 13 ไปก่อนเลยนะคะ ตั้ง 13 นะคะ แล้วใส่เครื่องหมายหารสั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หารด้วยอะไร หารด้วย 4 นะคะ แล้วทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยนะคะวิธีการหารสั้นนะคะ จะสั้นกว่านะคะ วิธีการหารยาวนะคะ แต่ว่ามีขั้นตอนการคิดเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้แสดงขั้นตอนให้การหารให้นักเรียนดูทีนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ 4 คูณกับอะไรได้เท่ากับหรือว่าใกล้เคียงกับ 13 มากที่สุด เมื่อสักครู่นี้เราทำไปแล้วใช่ไหมคะ คือ 4 คูณ 3 นะคะ ได้ 12 เราก็จะเขียน เลข 3 นะคะ ไว้ด้านล่างเลยนะคะเราจะ เขียนผลหารนะคะไว้ด้านล่าง หลังจากนั้นนะคะเราจะเขียนนะคะคำว่าเศษ เหลือเศษเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือเศษ 1 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 13 ลบ 12 เหลือ 1 เนอะเราก็จะเหลือเศษ 1 นะคะ หลังจากนั้นนะคะจะต้องเขียนนะคะว่า 13 หาร 4 เท่ากับ 3 เศษ 1 แล้วเวลาที่เรานะคะมาใส่ในบรรทัดของคำตอบนะคะ เราก็จะเขียนว่า 3 เศษ 1 แบบนี้เลยนะคะ โดยนะคะการหารนะคะ ตัวตั้งด้วยตัวหารนะคะ แล้วเหลือเศษที่มากกว่า 0 นะคะ ก็คือตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ และน้อยกว่าตัวหารนะคะ เรียกว่าการหารไม่ลงตัวนะคะ หรือว่าการหารเหลือเศษนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะการหารไม่ลงตัวนะคะ สามารถตรวจสอบนะคะ หรือว่าตรวจคำตอบได้นะคะ ดังนี้โดยการนำ ผลหารนะคะมาคูณกับตัวหารนะคะ จะได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่อยู่ในหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองทำพร้อมๆกันค่ะ โดยนะคะแบบฝึกหัดแรกนะคะ ที่คุณครูจะทำให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 153 ดูตามไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ คุณครูจะเขียนไว้ให้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นได้ชัดๆเนอะหน้า 153 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ แสดง การหาผลหารโดยวิธีการหารยาวนะคะ และวิธีการหารสั้นนะคะ โจทย์ข้อที่1นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อที่1นะคะ บอกเอาไว้ว่า 40 หาร 6 นะคะ 40 หาร 6 ได้เท่าไหร่นะคะ วิธีการทำเหมือนเดิมค่ะ คือการตั้งหารนะคะ 40 และ นะคะ ใส่เครื่องหมายหารยาว หารเท่าไหร่คะนักเรียน หาร 6 ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการ หารกันนะคะ โดย 40 หาร 6 ได้ไหมคะโดย 4 หาร 6 ได้ไหมคะนักเรียน 4 หาร 6 ไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะขยับไปนะคะ รวมกับเลข 0 นะคะ กลายเป็นจาก 4 จะกลายเป็น 40 เนอะ40 หาร 6 นะคะ เหลือเท่าไหร่ เราจะใช้สูตรคูณแม่ 6 นะคะ คูณไปจนกระทั่ง มีจำนวนนะคะ เท่ากับหรือว่าใกล้เคียงกับ 40 มากที่สุดค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 เกินหรือยังคะนักเรียน เกินแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะใช้ 42 มาเขียนได้ไหมนักเรียน เราจะใช้ 6 คูณ 7 ได้ 42 ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่า 40 ลบ 42 ไม่ได้ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะขยับนะคะขึ้นมา 1 ตัว คือ 6 คูณ 6 ได้ 36 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนไปเลย 6 คูณ 6 เขียนเลข 6 ไว้ด้านบนได้เท่ากับ 36 เราก็ใส่ 36 เอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอา 40 มาลบกับ 36 ค่ะนักเรียน 40 ลบ 36 เหลือเท่าไหร่คะ 0 ลบ 6 ไม่ได้ เพราะฉะนั้น 0 จึงไปยืม 4 มา 1 4 ถูกยืมไป 1 เหลือ 3 นะคะ 0 ได้รับการขอยืมมาแล้วใช่ไหม 0 จึงกลายเป็น 10 นะคะ 10 ลบ 6 เหลือ 4 3 ลบ 3 เหลือ 0 ใช่ไหมคะ 3 ลบ 3 เหลือ 0 แสดงว่า ข้อนี้มีเศษไหมคะ เหลือเศษ 4 ใช่ไหมคะนักเรียน วิธีการหารยาวบอกว่าเหลือเศษ 4 ต่อไปนะคะ เราจะไปทำวิธีการหารสั้นนะคะโดยในวิธีการหารสั้นนะคะ นักเรียนเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือตั้ง 40 นะคะ แล้วใส่เครื่องหมายหารสั้น เลขถัดไปคือเลข 6 นะคะ เพราะว่าจะต้องหารด้วย 6 ใช่ไหมคะ 40 หาร 6 เหลือเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้สูตรคูณแม่เดิมเลยนะคะ คือ 6 คูณ 6 ได้ 36 นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะใส่นะคะ ผลหารนะคะไว้ด้านล่างนะคะ ก็คือเลข 6 นะคะ 40 หาร 6 นะคะ เหลือ 6 เศษเท่าไหร่คะนักเรียน 40 ลบ 36 เหลือเศษ 4 ใช่ไหมคะ เหลือเศษ 4 เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเขียนตรงนี้เราก็จะต้องเขียนว่า 40 หาร 6 นะคะ เท่ากับ 6 เศษ 4 หลังจากนั้นนะคะใส่คำตอบนะคะ ใส่คำตอบว่าอะไรคะ 6 เศษ 4 แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะขยับตัวเลขขึ้นมาเพิ่มอีก1หลักนะคะ ก็คือในหลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักพันนะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองทำกันทั้ง2หลักเลยนะคะนักเรียน โดยนะคะตัวอย่างถัดไปนะคะจะอยู่ในหน้าที่ 155 นะคะ โดยในหน้าที่ 155 ให้นักเรียนนะคะ เขียนตามคุณครูไปด้วยนะคะคุณครูก็จะเขียนให้นักเรียนก่อนเลยว่าอยู่หน้าที่ 155 นะคะ ข้อที่เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ คือข้อที่ 1 กับข้อที่ 3 นะคะนักเรียนมาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 โจทย์คือ 326 หาร 4 326 หาร 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม326 หาร 4 จะเหลือเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนนะคะตั้งโจทย์นะคะ326นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายหารยาวนะคะ หารด้วย 4 นะคะ3 หาร 4 ได้ไหม3 หาร 4 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ3จึง นะคะขยับมารวมกับ2นะคะ กลายเป็น32นะคะ4 คูณกับอะไรได้เท่ากับหรือว่าใกล้เคียงกับ32มากที่สุดมาหาพร้อมกันเลยค่ะ4 คูณ 1 ได้ 4 4 คูณ 2 8 4 คูณ 3 12 4 คูณ 4 16 4 คูณ 5 20 4 คูณ 6 24 4 คูณ 7 28 4 คูณ 8 32 เราหาได้หรือยังคะ4 คูณกับ 8 ใช่ไหมคะ ได้ 32 แสดงว่า 32 หาร 4 ได้ 32 หาร 4 เหลือ 8 นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะใส่เลข 8 นะคะ ด้านบนเลข 2 เลยแล้วใส่นะคะ ผลคูณเมื่อสักครู่นี้ที่เราหาได้นะคะ ลงไป 32 ลบ 32 เหลือเท่าไหร่คะ32 ลบ 32 เหลือ 0 นะคะ หลังจากนั้นให้เรานะคะดึง 6 ลงมานะคะ ดึง 6 ลงมานะคะ 6 หาร 4 เหลือเท่าไหร่นักเรียน 4 1 4 4 2 8 8 เลย 6 ไปหรือยังคะ 8 เลย 6 ไปแล้ว เพราะฉะนั้น 8 หาร 6 เพราะฉะนั้นใช้สูตรคูณแม่ 2 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราก็จะขยับขึ้นไปเป็น 4 คูณ 1 ได้ 4 นะคะ เราก็จะใส่เลข 1 นะคะ ไปด้านบนเลข 6 เลยนะคะ แล้วใส่ผลคูณเมื่อสักครู่นี้ที่เราหาได้นะคะ ก็คือเลข 4 ใช่ไหมคะนำ6กับ 4 มาลบกันนะคะนำ6กับ 4 มาลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 นะคะ แสดงว่าข้อนี้มีเศษเท่าไหร่ มีเศษ 2 นะคะ ต่อไปเราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ เพื่อที่เราจะดูว่า เอ๊ะ ได้เท่ากันหรือเปล่านะคะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ โดยเราจะทำเหมือนเดิมนะคะ คือการตั้งโจทย์นะคะ326 ใช่ไหมคะนักเรียน หารสั้นค่ะ เขียนหารสั้นนะคะ อ้าว ไม่ตรงนะคะ เส้นยังไม่ตรง อ้าว ยังไม่ตรงอยู่นะคะนักเรียน อ้าว ไม่ตรงเหมือนเดิมค่ะ แย่แล้วนะคะ นักเรียนเส้นไม่ตรงค่ะ โอเค ตรงแล้ว 326 หาร 4 นะคะ 3 หาร 4 ไม่ได้ ต่อไปขยับมา 32 หาร 4 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่เลข 8 นะคะ ไปด้านล่างเลยนะคะ หารสั้นใส่ตัวเลขด้านล่างนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ 6 หาร 4 เหลือ 1 ใช่ไหมคะ เหลือ 1 เศษเท่าไหร่คะ 6 ลบ 4 เหลือ 2 นะคะ แสดงว่าข้อนี้มีเศษ 2 เพราะฉะนั้นเราจะเขียนไปเลยว่า 326 หารเท่าไหร่คะ หาร 4 นะคะ เท่ากับ 81 เศษ 2 นะคะ หลังจากนั้นใส่คำตอบนะคะ เขียนคำว่าตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ เราเขียนว่า 81 นะคะ เป็นเลขไทยเศษ 2 แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อถัดไปคุณครูจะยกตัวอย่างในหน้าเดิมนะคะ คือหน้า 155 แต่ว่าเป็นข้อที่ 3 นะคะ เพราะว่าข้อที่ 3 จะเป็นในหลักพันโน้นนักเรียน คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ข้อถัดไปคือข้อที่ 3 นะคะ โจทย์บอกเอาไว้ว่า 1,454 นะคะ หาร 5 1,454 หาร 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาหาผลหารกันนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนไปก่อนเลยว่า 1,454 แล้วเขียนเครื่องหมายหารยาวนะคะ หารด้วย 5 1 หาร 5 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้น 1 จึงรวมกับ 4 กลายเป็น 14 นะคะ 14 หาร 5 ได้เท่าไหร่ เราจะใช้สูตรคูณแม่ 5 เดี๋ยวเราจะมาเขียนสูตรคูณแม่ 5 เอาไว้ก่อนเลย เพื่อที่เวลาที่เราหาผลหารนะคะ เราจะได้เห็นง่ายๆเนาะ 5 คูณ 1 ได้ 5 5 คูณ 2 10 5 คูณ 3 ได้ 15 5 คูณ 4 ได้ 20 5 คูณ 5 ได้ 25 อ่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกว่า 14 หาร 5 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าตัวเลขอะไรที่ใกล้เคียงมากที่สุด มี 2 ตัวเลขนะคะ ก็คือ 5 คูณ 3 ได้เท่ากับ 15 กับ 5 คูณ 2 ได้เท่ากับ 10 ในที่นี้เราจะใช้ 5 คูณ 2 นะคะ ได้เท่ากับ 10 เพราะว่า 15 ลบ 14 ไม่ได้ เพราะว่า 14 ลบ 15 ไม่ได้นะคะ เราก็จะใส่นะคะ เราก็จะใส่เลข 2 นะคะ ไว้บนเลข 4 เลยนะคะ 5 คูณ 2 ได้ เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 10 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เอา 4 มาลบกับ 10 นะคะ 4 ลบ 10 เหลือ ขอมาอัพค่ะ นำ 14 นะคะ ลบกับ 10 นะคะ 4 ลบ 0 เหลือ 4 1ลบ1เหลือ 0 หลังจากนั้นนะคะ ดึงเลข 5 ลงมานะคะ ดึงเลข 5 ลงมา กลายเป็น 45อ่ะเรามาหาต่อค่ะ5คูณ6ได้ 30 5คูณ7ได้ 35 5คูณ8 40 5คูณ9ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 45 แสดงว่า 45 หาร 5 เหลือ 9 นะคะ เราก็จะใส่เลข 9 ไปเลย ถ้านักเรียนถามว่าเลข 9 มาจากไหน เลข 9 อยู่ตรงนี้นะคะ 45 นะคะ เอามาลบกับ 45 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ 0 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ ดึงเลข 4 ลงมานะคะ ดึงเลข 4 ลงมา 4 หาร 5 ได้ไหม 4 หาร 5 ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า 5 มีจำนวนมากกว่าใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะเราจะใส่เลข 0 นะคะ 4 หาร 5 ไม่ได้เราจะใส่เลข 0 นะคะ แล้วนะคะ 4 ตรงนี้จะกลายเป็นเศษทันทีนะคะ จะกลายเป็นเศษทันที ซึ่งนั่นหมายความว่าข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่คะ290 เศษ 4 นะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการหารสั้นกันนะคะว่า เวลาที่เราเขียนเนี่ยนะคะจะสั้นกว่าแล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ โดยวิธีการหารสั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวเลขไปเลยนะคะ นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ 1 4 5 4 นะคะ 1454 แล้วอย่าลืมใส่เครื่องหมายหาร สั้นด้วยนะคะ หารด้วย 5 นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ 14 หาร 5 เหลือ 2 ใช่ไหมคะ เหลือ 2 แต่ว่านะคะเราจะต้องทำวิธีการ กระบวนการคิดนะคะ โดยเราจะคิดในใจนะคะ 14 ลบ 10 เหลือ เศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ 4 เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเลข 4 นะคะ ไว้ด้านหน้าเลข 5 เลยนะคะ ต่อไป 45 หาร 5 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน จำได้ไหม ได้ 9 นะคะ เพราะว่า 5 คูณ 9 ได้ 45 นะคะ เราก็จะใส่เลข 9 ลงไปเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ 4 หาร 5 เหลืออะไรไหม หารได้ไหม หารไม่ได้ เพราะว่า 4 มีค่าน้อยกว่า 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เลข 0 นะคะ เหลือเศษเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือเศษ 4 เพราะว่า ตัวนี้ หารไม่ได้ใช่ไหมคะ เลยดึงมาเป็นเศษนะคะนักเรียน หลังจากนั้นนะคะให้เราเขียนนะคะสรุปด้านล่างนิดหนึ่งว่า 1,454 นะคะ หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 290 เศษ 4 และเรานะคะจะ เขียนคำตอบนะคะ ตอบแบบนี้นะคะว่า 200 คำตอบคือเท่าไหร่คะ 290 เศษ 4 แบบนี้เลยนะคะทั้งหมดนี้นะคะคือตัวอย่างนะคะที่เราทำกันมาร่วมกันนะคะโดยให้นักเรียนเขียนทุกๆตัวอย่างนะคะลงไปในหนังสือแต่ละหน้าด้วยนะคะและการบ้านของเราในวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะแสดงการหาผลหารโดยใช้วิธีการหารยาวนะคะและวิธีการหารสั้นนะคะในหน้าที่155นะคะให้นักเรียนทำข้อที่2นะคะ ข้อที่2โจทย์คือ755หาร9เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะโดยข้อนี้ให้นักเรียนใช้สูตรคูณแม่9นะคะคูณไปนะคะต่อมานะคะอีกข้อหนึ่งคือข้อที่4นะคะคือ 6,804 หาร8นะคะจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะให้นักเรียนนะคะทำวิธีการหารสั้นนะคะทั้งหารสั้นและหารยาวนะคะมาให้คุณครูนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากการบ้านนะคะเอาไว้เท่านี้นะคะก่อนจากกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะให้นักเรียนทำการบ้านนะคะเพราะว่าทุกๆงานที่เราทำเนอะคุณครูจะเอาไปใส่เป็นคะแนนนะคะในช่องนะคะ ในช่องงานต่างๆนะคะให้กับนักเรียนนะคะวันนี้นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บาย